สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ บานแล้วหนึ่งดอกค่ะ จากช่อดอกกิ่งกระโดงนะคะ มาดกๆเลย แต่รู้สึกจะบานเร็วนะคะ บานเร็วร่วงเร็วมาก ไม่เกินสองวัน สามวันก็ร่วงแล้วค่ะ สีสวยมากๆเลยค่ะ สีม่วงนะคะ แกนกลางก็เป็นสีเหลือง น้องนี่ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาตอนเดือนพฤษภาค่ะ เพื่อนให้มาเป็นของขวัญวันเกิด สีสวยค่ะ อืม สีสวย ดูสิคะ หนึ่งช่อนะคะ จากช่อกิ่งกระโดงค่ะ ปีนี้ <laughs> ได้กิ่งกระโดงมาสองกิ่งใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก รอตลอดเลย นี่นะคะ สวยงาม สวยงาม แล้วก็มีอีกหนึ่งช่อค่ะ เป็นกิ่งกระโดงเหมือนกันนะคะ แต่พอดียอดมันหัก ยอดมันหักแล้วมันก็แตกมานี่ค่ะ แตกมาแบบนี้สองอันนะคะ นี่ค่ะ ยอด ยอดหักเองนะคะ ไม่ได้เด็ด ยอดหักแล้วมันก็แตกมา เป็นกิ่งกระโดงค่ะ หนึ่งกิ่ง แล้วก็สองกิ่งใหญ่ แบบนี้นะคะ ซื้อมาในราคา สี่พันสามร้อย เยนค่ะ พันกว่าบาทค่ะ ภาษาอังกฤษก็เนี่ยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจ ซื้อ ถ่ายให้ดูไกลๆนะคะ สูงนะคะ ประมาณเมตรหนึ่งค่ะ สูงประมาณเมตรหนึ่งสวยเลยค่ะ อยากโชว์จังเลย เดี๋ยวบานเยอะๆแล้วพามาชมใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ